สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากเรื่องของการทำซีนที่ Export เป็นวิดีโอนะครับ ซึ่งอันนั้นผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาทำซีนกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าการทำซีนในครั้งนี้เนี่ย นะฮะ จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ เพราะว่าการทำซีนในครั้งนี้จะเป็นการนำไปสู่การจัด รูปแบบงาน Drawing ใน ตัว Layout แล้วนะครับ Layout ที่เวลาเรา Set up Sketchup แล้วก็จะมีตัวโปรแกรม Layout มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งไป ทำแบบ Presentation ต่อใน Layout นะครับนะซึ่งในการจะทำนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการทำซีนแล้วก็การใช้คำสั่ง Section นะครับ เอาละ มาดูกันเลยนะครับนะ ก่อนอื่นเนี่ย ผมจะต้องเปิดแถบคำสั่งที่ชื่อว่า section ก่อนซึ่งไม่มีในแถบ Lark Toolset นะครับนะผมก็จะไปที่ View Toolbar นะครับ คำสั่ง section นี่นะฮะ เปิดนะครับ section นะ ก็ปิดไปนะ โอเคนะครับ ตัวแถบคำสั่ง section จะมีคำสั่งทั้งหมด 4 ตัวนะครับ 4 ตัว แต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าใช้ยังไงนะครับ นะโอเคเอาละ ตอนนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มอะไรเนี่ยนะฮะให้เรานึกภาพก่อนว่า สมมุติว่าทำงาน Sketch Design นะฮะ1ชิ้นนะครับ โดยปกตินักศึกษาออกแบบเนี่ยเวลาทำงาน Sketch Design 1 ชาร์ตเนี่ยนะฮะ1ชิ้น 1 ชาร์ตเนี่ย จะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เช่น 1 มีแปลนนะครับ มีแปลน มี Perspective นะฮะอาจจะมี Perspective มุมมองภายในหรือภายนอกนะครับ จะต้องมี Section หรือภาพตัด นะฮะโอเคทีนี้เราปั้นโมเดลไว้แล้วนะครับ ปั้นโมเดลไว้แล้ว 1 ชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราจะทำอย่างไรให้โมเดล 1 ชิ้นนั้นสามารถคลี่คลายเป็นงาน Presentation ที่มีทั้งแปลนทั้งภาพตัดภาพด้านแล้วก็ภาพ Perspective นะครับ เอาละ นะฮะ มุมมองภายนอกนะครับ มุมมองภายนอกเราอาจจะตั้งมุมมองยังไงก็ได้นะครับ ภายนอกอาจจะเป็นมุมแบบนี้ก่อนนะ สมมติอันนี้คือมุมมองภายนอกของตัวบ้านหลังนี้นะครับ ผมจะเอามุมมองประมาณนี้แหละ เอามุมมองนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะ ไปที่ View นะครับ Animation แล้วก็ Add Scene นะครับ เหมือนเดิม Add Scene อันนี้ปั๊บนะซีนที่ 1 ตอนนี้ซีนที่ 1 เขาจะจำภาพของ Perspective มุมนี้แล้วนะฮะ มุมนี้แล้ว โอเค เอาละ ผมก็ ประมาณว่าผมจะเอามุมนี้เป็นการ present มุมมองภายนอกแล้วล่ะ นะครับ เสร็จแล้ว นะฮะ ผมจะทำมุมมอง ภายในนะฮะ มุมมองภายในเป็น perspective ภายในเนี่ยนะฮะ ผมก็ ทำการ ซ่อนหลังคาไปก่อนแล้วกันนะครับของผมซ่อนไปก่อนนะเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปตั้งมุมมองภายในได้ง่ายๆนะครับผมก็สมมุติผมเอาห้องนี้แล้วกันนะผมก็ ซ่อนฝ้าไปด้วยนะครับซ่อนฝ้าไปด้วย โอเค เอาละ นะ มุมมองภายในห้องนอนนะฮะ ผมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมใช้ position camera นะครับกำหนดจุดยืนมองนะฮะ ประมาณว่ายืนอยู่ตรงหลังประตูตรงนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วระดับสายตาของผมนะฮะเหมือนเดิมนะครับ ของผมเนี่ย ตัวพื้นบ้านเนี่ยสูงขึ้นมา60เซนบวกกับระดับสายตาของผมที่1.40 เมตรรวมเป็น2เมตรนะฮะ ถ้าใครที่เขียนบ้านที่ไม่มีความพื้นไม่มีความสูงเป็นแผ่นระนาบก็ได้นะครับก็อันนั้นก็กำหนดตัวเลขเป็นระดับสายตาตามความจริงที่เราต้องการเลยนะของผมเนี่ยต้องระบุที่2เมตร2เมตรปั๊บแล้วนะฮะผมก็คลิกซ้ายค้างที่ เมาส์เราเนี่ยซึ่งเป็นรูปลูกตาที่เป็นคำสั่ง look around อยู่นะฮะผมก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็ ลากหมุนไปเรื่อยๆนะฮะหามุมมองที่ เหมาะสมนะครับหามุมมองที่เราต้องการนะอาจจะได้มุมมองแคบหน่อยประมาณนี้ นะครับนะถ้ามุมมองมันแคบนะครับนะฮะ ถ้ามุมมองมันแคบเนี่ย ให้ไป ลองเลือก ที่ Camera นะครับมันจะมีคำสั่ง Field of View นะครับ Field of View เราลองซูมดู ซูมได้นะอันนี้แต่ของผมเนี่ยด้านหลังมันติดประตูนะครับเอาใหม่ เปลี่ยนเป็น Look Around นะ แล้วก็ Camera Field of View นะ ลองกำหนดดูได้นะครับนะซึ่งก็ต้องระวังนะครับถ้าในมุมมองที่บางห้องเนี่ยถ้ามันถอยไปได้เนี่ยแล้วเราไปกำหนดลึกมากบางทีมันจะหลอกตานะครับโอเคนะฮะ ใช้คำสั่ง walk ช่วยก็ได้นะ จะเดินหน้าหรือถอยหลังลองดึงลงนะถ้าดึงลงก็จะถอยหลังนะครับ นะ ของผมได้ประมาณนี้ไปต่อไม่ได้แล้วนะสังเกตนะครับถ้าผมดึงลงเนี่ยแล้วเขาขึ้นเป็นเครื่องหมายห้ามสีแดงกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ยตรงไอคอนเราเนี่ยแสดงว่าด้านหลังเราเนี่ยต้องชนกับ object อะไรบางอย่างและไม่สามารถถอยได้แล้วทีนี้เราก็ลองมาที่ Camera ใหม่นะครับแล้วเลือก Field of View ครับ สังเกตฮะจะซูมได้แต่ถ้าซูมเกินไปเนี่ยบางทีมันจะไปจมในวัตถุซึ่งก็ได้พอประมาณนะฮะ เอาแค่นี้พอนะเอาแค่นี้พอ โอเคนะครับเสร็จแล้วจะสังเกตนะครับว่ามุมมอง perspective ที่มองเนี้ย ระดับเส้นในแนวดิ่งเนี่ยนะฮะมันยังไม่ตรงนะมันยังไม่ตรงนะฮะเราก็มาที่ Camera อีกเหมือนกันนะครับ Camera นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น two point perspective นะฮะพอเราคลิก two point นะฮะสังเกตดีๆนะฮะคลิกปั๊บนะเขาจะปรับมุมมองเส้นในแนวดิ่งให้เป็นเส้นตรงเลยเป๊ะเลยนะฮะโอเคนะถ้าได้มุมตามนี้นะครับถ้าได้มุมตามนี้แล้วนะฮะ ผมก็ไปที่ edit unhide นะเปิดวัตถุที่ซ่อนไว้ทั้งหมดนะเอากลับมาออกปั๊บ ผมจะเอามุมมองประมาณนี้ นะครับมุมมองประมาณนี้ ผมก็ มาคลิกขวาที่ scene 1คลิกขวาแล้วก็เลือก add ประมาณนี้นะฮะ เอาละได้แล้วนะหนึ่งมุม โอเค อีกหนึ่งมุมนะฮะอีกหนึ่งมุมนะ ผมจะเอามุมมองภายในเหมือนกันโอเคผม ทำเหมือนเดิม ซ่อนไปก่อนเพื่อที่ผมจะได้ ดูภาพจากด้านบนง่ายๆเอาละ สมมุติว่าผมเอาตรงนี้แล้วกันแล้วมองออกหน้าบ้านนะฮะ ผมใช้ position camera ยืน กำหนดระดับสายตา enter นะครับ ปรับ orbit ได้ดีมองไปทางไหน นะฮะ โอเค นะผมเอามองไปประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ edit unhide all นะฮะเปิดฝ้าออกมาเอาละนะฮะทีนี้ผมจะลองใช้ คำสั่ง Find of View ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะ อันนี้พออยู่ในที่ที่ห้องที่กว้างเนี่ยเราจะเห็นภาพมากขึ้นนะผมจะคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วดึงขึ้นเห็นไหมฮะ จะเกิดอาการซูมภาพลึกนะยิ่งดึงลงนะมันจะหลอกตาเห็นไหมฮะ โอเคเพราะนั้นเราจะใช้ตรงนี้ช่วยนะฮะมันก็ใช้ได้แต่ว่าก็ต้องดูระยะมันให้ดีนะบางทีมันจะหลอกตาเรา ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเค เสร็จแล้วนะฮะจะใช้ look around ไหมมองบิดซ้ายบิดขวาลองดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มุมมองเอียงนิดๆเสร็จแล้วก็มาที่ Camera อีกทีหนึ่งเลือก Two Point Perspective ปั๊บ แล้วก็มาคลิกที่ scene ครับคลิกขวาที่ scene เลือก Add เป็น scene 3โอเคหมายความว่า ผมมีมุมมองภายนอกนะเป็น scene ที่1นะครับ มุมมองภายใน นะ scene ที่2ภายในห้องนอนนะครับ และ scene ที่3ภายใน ห้องรับแขกนะฮะโอเคเรามี scene ที่จะทำเป็นภาพ Perspective ครบและทั้ง3 scene นะครับ เอาละ ต่อมานะครับ ผม <coughs> จะเลือกคำสั่งในแถบ View นะครับในแถบ View เลือกเป็น ISO มองด้านนอกนะฮะเอาละ <coughs> Orbit ไปนะครับ ทีนี้ นะฮะ ผมจะใช้คำสั่ง section นะครับ เพราะว่า ผมมีมุมมองภายนอกแล้วแต่ผมยังไม่มีซีนในส่วนที่เป็นแปลนของบ้านนะครับแปลนของบ้าน ผมก็จะ ใช้คำสั่ง section โดยที่เราไม่ต้อง hide หรือไม่ต้องซ่อนตัวหลังคาหรือฝ้าเพดานไปนะครับ ผมใช้คำสั่ง section นี้ฮะที่ชื่อว่า section plan นะครับ เขาจะขึ้นชื่อครับ section 1เนี่ยคือจะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งก็ได้ผมไม่ตั้งละกันนะครับผมเอาตามนี้เลยนะฮะ place ไปนะ place ไปเนี่ยเวลาวางเนี่ยเราต้องดูแนวระนาบครับจะไปเลือกบนหลังคาแบบนี้ไม่ได้นะฮะนะเพราะมันจะเอียงนะผมจะเลือกเอาแนวระนาบที่มองลงนะฮะ นะ ด้านแปลนนะครับนะ คลิกซ้ายเลือกเลยฮะปั๊บ พอคลิกซ้ายปั๊บเนี่ยสังเกตว่าตัว section plan เนี่ยเขาทำงานทันทีเลยเพราะว่าเมื่อกี้ระดับที่ผมคลิกคือตรงนี้ใช่ไหมฮะเอาละผมจะมาเลือกคำสั่ง move นะครับ move และเอามาแตะตรงนี้คลิกซ้ายทีนึงแล้วดึงขึ้นนะครับ นะ ตอนนี้ เขาก็จะตัดในแนวดิ่งนะฮะ นะ โอเคตอนนี้ขึ้นมาถึงฝ้าถึงหลังคาแล้วเห็นไหมฮะ ทีนี้อยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะตัดลึกลงไปแค่ไหนเราต้องการโชว์อะไรบ้างนะครับนะถ้าต้องการตัดประตูด้วยเห็นไหมฮะ นะ ตัดประตูตัดหน้าต่างนะฮะ หรือ จะตัดประมาณนี้ นะครับ นะ โอเคผมเอาประมาณนี้แล้วกันเพื่อให้เห็นเฟอร์นิเจอร์ภายในนะฮะสมมุติว่านะครับในการที่เราทำเสร็จแล้วเรามีเฟอร์นิเจอร์มี built-in มีอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะเราตัดเพื่อให้เห็นแปลนเห็นส่วนต่างๆเห็นขนาดของเฟอร์นิเจอร์เห็นรายละเอียดต่างๆของแปลนนะฮะ เราเอาประมาณนี้นะฮะโอเค เสร็จแล้วผมกำหนดที่ระยะอันนี้แล้วนะฮะ ผมก็จะ คลิกที่ตัวที่ 2 คือ section plan display section plan นะครับคลิกไป ตัวนี้ก็คือจะปิดตัวแผ่น section ไปเมื่อกี้นะครับนะ ซึ่ง เราลอง orbit ดูนะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะทำให้เราเห็นรายละเอียดภายในนะครับส่วนตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับ display section cut คืออะไรนะผมลองคลิกดู นะก็คือการยกเลิกนะฮะการยกเลิกการทำงานของแผ่น section เมื่อกี้นี้นะฮะแต่ถ้าเราเปิดปั๊บเขาจะทำงานนะเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดทิ้งไว้นะฮะ โอเค เสร็จแล้วตัวสุดท้ายนะฮะตัวสุดท้ายตัวนี้นะฮะเขาทำหน้าที่อะไรเราลองมาดูนะสังเกตนะครับตรงนี้ นะจริงๆแล้วตัดลงไปเนี่ยเราจะต้องเห็นเส้นเห็นรายละเอียดตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่คำสั่งตัวนี้ display section fill เนี่ยก็คือเป็นการปิดแผ่นทำให้เรามองไม่เห็นรายละเอียดข้างในถ้าผมไปปิดเขา เห็นไหมเราจะเห็นเส้นข้างใน นะ เราจะเห็นรายละเอียดข้างในเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วบางทีเราอาจจะไม่อยากให้เห็นเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดให้เขาทำงานไว้ โอเคนะครับ เอาละ เมื่อ section ที่ 1ทำงานแล้วนะครับเราก็กำหนดมุมมองนะฮะเนื่องจากอันนี้เป็นด้านแปลนนะฮะเราก็ต้องมองลงเราก็เลือกที่ view นะฮะ top นะฮะtop มองลง แต่ตอนนี้ รูปแบบการมองยังเป็น perspective อยู่ ซึ่งผมต้องการให้มองแปลนเป็นรูปแบบ 2D หรือเป็น parallel นะฮะ เป็นมุมมองคู่ขนาน ผมก็ไปที่คำสั่ง Camera นะครับนะในแถบ menu bar ข้างบนนะฮะ Camera นะครับ แล้วก็เลือก Parallel Projection ตัวนี้นะฮะ คลิก Parallel Projection นะครับปึ๊บนะตอนนี้เป็นรูปแบบแปลนแบบ 2D แล้วนะฮะ โอเค เราจะเปิดเงาหรือเปล่าก็ได้นะฮะ ถ้าจะเปิดเงาช่วยก็ได้นะครับนะกำหนดระยะของแสงเงาดูนะครับก็ได้นะครับ หรือจะไปเปิดเงาในตัว Layout ก็ได้นะครับถ้าอย่างนั้นผมการเปิดเงาเนี่ยมันทำให้เครื่องทำงานหนักมากขึ้นนะอาจจะมีผลนะถ้าเกิดเครื่องของบางท่านนะครับ ผมปิดไปก่อนแล้วกันเอาประมาณนี้นะครับ ผมได้แล้วรูปแบบแปลนนะฮะนะรูปแบบแปลน เสร็จแล้วผมก็มาคลิกขวาที่ scene นะฮะแล้วก็ add เป็น scene ที่ 4 โอเค หมายความว่าตอนนี้ผมมี perspective ภายนอก perspective ภายในแล้วก็มีแปลนแล้วนะครับ มีแปลนแล้วนะฮะ โอเค ต่อมา ผมจะทำ scene ต่อไปให้ตัดด้านข้างนะครับ ตัดด้านข้าง เอาละผมก็เปลี่ยนวิวนะครับแล้วก็ยกเลิกอันนี้นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะเลือก section plan นะครับ อันที่2นะ ขึ้นอันที่ 2 แล้วก็ paste ผมจะตัดด้านนี้นะฮะผมก็คลิกปั๊บนะตัดแล้วนะฮะ แล้วก็ไปเลือกคำสั่ง move มาคลิกซ้ายที่ตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ดันไปนะทีนี้เราจะตัดลึกขนาดไหนตัดให้เห็นรายละเอียดข้างในนั้นไหมนะผมตัดประมาณนี้แล้วกันปั๊บนะเสร็จแล้วก็ปิดตัวนี้นะเอาละผมได้ภาพด้านข้างแล้ว ผมก็มาดูด้านข้างนี่ไงนะฮะตัดแล้วนะครับ เห็นรายละเอียดของฝ้านะครับ ประตูต่างๆนะครับ และหลังคาด้วยนะครับนี่นะผมจะลองปิดตรงนี้ให้ดูให้เห็นชัดๆอีกทีว่าถ้าเราปิดมันไปแล้วจะเป็นยังไง display section fill เห็นไหมมันจะเห็นเส้นรายละเอียดต่างๆที่ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้สวยงามเราก็ปิดไปนะครับโอเคนะถ้าได้ตามนี้แล้ว คลิกขวา add เป็นซีนที่ 5 นะครับพอใจหรือยังอยากได้เพิ่มอีกนะสมมุติว่าอยากได้เพิ่มอีกนะผมปิดตรงนี้ไปนะเสร็จแล้วผมเลือกคำสั่ง section plan ใหม่นะเป็น section 3 นะฮะ paste ไปด้านนี้ผมตัดด้านนี้นะ เลือก move คลิกซ้ายทีหนึ่งดันเข้าไป ตัดลึกขนาดไหนนะครับ อยู่ที่เรา นะประมาณนี้ นะเสร็จแล้วปิด section plan นะครับ ปรับมุมมองวิวเป็นด้านหน้า ซูมเข้ามาให้อยู่ในระยะที่กำลังดีนะฮะ เสร็จแล้ว คลิกขวาที่ scene add ทั้งหมด 6 scene ผมเอาแค่นี้พอนะทั้งหมด 6 scene นะ กลับมาคลิกที่ scene ที่ 1 ลองไล่ดูนะฮะ ลองไล่ดูนะฮะ scene ที่ 2 scene ที่ 3 scene ที่ 4 scene ที่ 5 และ scene ที่ 6 โอเคนะเอาตามนี้นะฮะ กลับมาที่ scene ที่ 1 นะครับ เสร็จแล้ว นะฮะ ผมก็จะเซฟ นะครับ และตอนนี้ผมจะทำการ ส่ง scene ต่างๆ ไปที่โปรแกรม Layout ของ Sketchup นะครับ โดยการเลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Send to Layout นะ Layout เปิดแล้วนะครับ โอเคนะเข้ามาใน Layout แล้วนะครับนะหน้าต่างแรกเขาจะให้เราเลือกขนาดของกระดาษก่อนนะ เราก็ลองดูนะ อันนี้มี A3 Landscape A4 ก็มีนะแนวตั้งแนว Landscape นะครับ หรือแม้แต่ A1 นะฮะ A1 ก็มีนะครับ นะอันนี้เราลองมาเลือกดูหรือแบบที่มี Head ด้วยเป็นแบบรูปเล่มมีหน้าปกมีรูปเล่มด้วย ก็มีนะครับ โอเค ไอ้เจ้าตัว Layout เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวทำ chart present ของเรา หรือแม้แต่จะทำเป็น Shop Drawing เป็นเล่มรูปแบบนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็จะอธิบายใน scene ต่อๆไปนะครับนะสมมติอันนี้ผมเอา A3 Landscape นี่ก่อนนะผม Open เอาละ มาแล้ว อันนี้คือ A3 นะครับ อันนี้คือ A3 และนี่คืองานของ scene ที่ 1 นะครับ scene ที่1นะซึ่งเป็น Perspective ภายนอกนะฮะ เราสามารถย่อกรอบนี้ได้นะครับ ย่อกรอบนี้ได้ ปรับขนาดให้เหมาะสมกับหน้าจอที่เราต้องการทำ Present นะครับ เสร็จแล้ว ที่โมเดลนี้ฮะเราคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วเลือก Edit 3D View นะครับ เราสามารถซูมใช้ลูกกลิ้งที่เมาส์นะซูม หรือ Orbit มุมที่เราต้องการก็ได้นะครับ นะเห็นไหมฮะ scene ที่1เนี่ย scene ที่1เนี่ยที่เป็น Perspective ตอนแรกมามองอีกด้าน แต่ผม Orbit มองอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับ นะ โอเค ผมเอามุมมองด้านนี้ นะครับ นะ เอาละ ผมต้องการมุมมองให้เห็นอีกข้างหนึ่งนะ ผมก็ กด Ctrl นะกด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกซ้ายค้างด้วยลากลงมาเลย นะครับ แล้วก็คลิกขวา นะคลิกขวาจริงๆจะ Orbit ก็ได้นะครับหรือจะเลือก Scene ก็ได้นะครับอันนี้ผมขอเป็น Edit 3D View แล้ว Orbit ให้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งเห็นรายละเอียดของบ้าน ข้างหนึ่ง เอาประมาณนี้ นะฮะเห็นทั้งสองฝั่งแล้วนะครับนะจะจัดวางยังไงก็ได้นะครับนะจะให้อยู่ในแนวเดียวกันก็ได้ลองดูนะครับเอาละต่อมานะผมก็ Copy นะฮะอันไหนก็ได้นะครับ Copy นะฮะคือคลิกที่ตัวเขาเนี่ยก็จะขึ้นเป็นกรอบฟ้าแล้วเราก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิกซ้ายค้างลากลงมานะ ปั๊บ แล้วก็ปล่อยนะครับเอาละ กรอบนี้นะฮะผมก็จะ คลิกขวา นะครับแล้วก็ไปที่ Scene นะฮะผมก็จะเลือกเป็น Scene 2นะ Scene 2เราเป็นมุมมองภายในห้องนะฮะ Scene 2ปั๊บคืออันนี้เลยนะครับ นะอันนี้คือ Scene 2นะ ถ้ามันใหญ่ไปนะ กด Shift ค้างแล้วก็คลิกซ้ายค้าง ย่อ ก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะ Copy ออกมาอีกนะฮะกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือก คลิกซ้ายค้างนะครับแล้วคลิกขวาเลือก Scene นะ Scene ที่3นะเป็นมุมมองภายใน อีกมุมหนึ่ง โอเค เอาละ นะจาก Scene นี้หรือ Scene ไหนก็ได้ Scene นี้ก็ได้ นะครับผมก็กด Ctrl ค้างแล้วก็ลากออกมานะ Copy ออกมา คลิกขวา ปรับ Scene นะฮะอันนี้จะเป็น Scene ที่4แล้วนะฮะ เป็นแปลนนะครับโอเคพอเป็นแปลนแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของสเกลเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะฮะ ทีนี้จะปรับสเกลอย่างไรนะครับอันนี้เป็น A3 นะครับ นะตอนนี้เป็นสเกลเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมจะปรับสเกลให้เขานะฮะโดยการคลิกขวา เลือกคำสั่งสเกลนะครับเห็นไหมฮะแถบสเกล นะ ตอนนี้ผมจะลองปรับที่สเกล1:100ดูนะ1:100ปั๊บเห็นไหมฮะเขาขยายทันทีแล้วอันนี้คือ1:100นะฮะ1:100ถ้ามันหลุดกรอบนะฮะเมื่อเราปรับสเกลแล้วถ้ามันหลุดกรอบนะเรา คลิกซ้ายตรงลูกศรสีฟ้าเนี่ยนะ โอเคนะข้างนี้เราก็ย่อมา นี่คือแปลนในสเกล1:100นะครับ ผมไว้ข้างๆบ้านนี้นะครับ ไว้อย่างนี้ก่อนนะ โอเคนะฮะอันนี้กรอบนี้อย่าลืมว่าเราเข้าสเกลไปแล้วนะครับเป็นสเกล1:100นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะ Copy ออกมาอีกนะครับ ลากลงมาตรงๆนะฮะแล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก scene เป็น scene ที่5ก็จะเป็น section ในกรอบนี้นะครับก็จะเป็นสเกล1:100เช่นกันนะฮะ เพราะเราได้ตั้งสเกลในกรอบนี้ไปแล้ว นะ เราก็ ปรับกรอบให้ดีนะฮะ โอเค เสร็จแล้วก็กด Ctrl ฮะแล้วก็ลากลงมาอีก นะคลิกขวาแล้วก็เลือก scene เป็น scene ที่6โอเคนะ เราก็จะได้ภาพด้านและภาพตัดนะครับภาพตัด ทั้ง2 scene นี้ นะครับส่วนถ้าเราอยากได้ภาพภายนอกนะ ภาพภายนอกของบ้านเนี่ย เราก็ Copy อันนี้ออกมานะ Copy อันนี้ออกมานะ เสร็จแล้วผมก็คลิกขวาที่อันนี้นะฮะที่กรอบนี้นะ ผมจะเลือกเป็น Standard View นะฮะ Standard View โดยเลือก ด้านหน้านะ Front ด้านหน้าปั๊บเห็นไหมแต่ตอนนี้ด้านหน้าเนี่ยเขาเป็น Perspective ผมจะให้เขาเป็นมุมมองแบบ Parallel ผมก็คลิกขวาทีแล้วก็ไปเอาติ๊กถูกที่ Perspective ตรงนี้เอาออกนะคลิกแค่นี้เห็นไหมกลายเป็น Parallel ทันทีเลยนะครับ นะแล้วก็คลิกขวาเพื่อปรับสเกลครับ เลือก1:100เหมือนกัน นะฮะโอเคนี่เป็น1:100แล้ว นะครับ Copy ออกมาอีก ด้านหน้าละอยากได้ด้านข้างด้วยคลิกขวา นะแล้วก็เลือก Standard View Right โอเค นะครับได้แล้วนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันเบียดกันอยู่อย่างเงี้ยนะ มันใหญ่เกินไปใช่ไหมผมกดเลือกทั้ง2อันนะกดชิปเลือกทั้ง2อันเลยนะฮะ แล้วก็กดชิปค้างแล้วก็ย่อแบบนี้ ก็ได้นะครับ นะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นะ เลือกทั้ง2อันแล้วก็ใช้ ลูกศรที่คีย์บอร์ดนะฮะกดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้นะครับ นะ โอเคนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ งาน Presentation นะครับ ในรูปแบบต่างๆในการทำ chart present หรืองาน Sketch Design หรือว่าการนำเสนอ Schematic Design เบื้องต้นนะครับ โดยใช้ Sketchup นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของการนำ scene เข้ามานะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมจะพูดถึงการปรับแต่งรายละเอียดต่างๆ การปรับแสงเงานะฮะ ปรับมุมมองนะครับ การใส่เส้นบอกขนาด Dimension การใส่ Text หรือการแต่ง background นะฮะ การใส่ Head หรือแม้แต่การที่จะเพิ่มหน้ากระดาษนะฮะในการทำแบบเป็นรูปเล่มนะฮะรายละเอียดต่างๆเหล่านั้น จะทำในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่านักศึกษาน่าจะพอได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไปลองทำกันดูนะฮะ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ